ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยนะครับ ของวัน พฤหัสที่ยี่สิบหกครับเดือนแปดปีหกสี่ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามแอดด้วยครับให้ก็ให้เป็น แนวทางครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาในที่นี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อนะครับผม add ไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับผม add ไลน์ก็สอบถามกันเลยครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับมาดูครับวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาครับ หน่อยครับชุดสองตัวสามตัวครับนี่ครับ ชุดสองตัวครับก็ยังมีครับยังมีแตกอยู่นะครับชุดสองตัว ครับหน่วยปกตินะครับเจ็ดแปดนะครับเด่นเจ็ดตัวนี้นะครับผม ครับนี่ครับเจ็ดแปดใครจะพูดตรงนี้ถูกขอแสดงความยินดีคนที่ถูกรางวัลครับมาดูครับของวันที่หกครับมีเลขแรงบ้างครับผม ครับให้ให้เป็นแนวทางครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม จุดเด่นจุดรองครับ ครับในตารางตรงนี้แอดลองจับปูดูเอานะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม จุดสองตัว ถ่ายคลิปจากเวนให้ท่านติดตามเคยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนแอดด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับกดติดตามแอดด้วยนะครับผม แอดท่านเป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม จุดสามตัว ลองจับคูณดูเอานะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับอย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อ add ไลน์มาสอบถามตรงนี้ครับแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ช่องทางติดต่อครับ add ไลน์มาสอบถามกันเลยครับผม มีอะไรมากมายนะครับผม ครับคาดว่าจะมาเบิ้ลนะครับชุดเบิ้ลครับชุดกันเบิ้ลด้วยนะครับผมนี่ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับชุดสองตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับ ของวันที่ยี่สิบหกครับ จุดสามตัว ครับชุดกันเบิ้ลลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับสามสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จำในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับ แนวทางฮานอยนะครับผมของวันพฤหัสที่ยี่สิบหกครับเดือนแปดปีหกสี่ช่องทางติดต่อครับอย่าลืมครับสอบถามมาตรงนี้ครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาครับณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ